สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อนัส วัดอ่าวใหญ่ จังหวัดตราด เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับ เป็นเหรียญครึ่งองค์ สร้างปี 2535 นะครับ มีตอกโค้ดนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึก งานผูกพัทธสีมา วัดอ่าวใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดตราด ปี 35 มียันหลวงพ่อด้านหลังนะครับ วัดอ่าวใหญ่ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดตราด เป็นวัดเก่าแก่ หลวงพ่อนัส ท่านรับตำแหน่งเจ้าอาวาส ตั้งแต่ปี 2507 หลวงพ่อท่านสืบสายวิชาจากหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี โดยหลวงพ่อนัสได้เดินทางด้วยเท้า ไปกลับเพื่อศึกษาวิชากับหลวงพ่อคง วัดวังสับปะรด ท่านได้วิชาปลุกเสกเสือ ปลุกเสกพระเครื่อง แต่ที่ท่านเชี่ยวชาญ คือการย่นระยะทาง เพราะหลวงพ่อท่านมักใช้เวลาเดินทางจากจันทบุรี ไปกลับตราด ระหว่างวัดอ่าวใหญ่กับวัดวังสับปะรดเสมอ และท่านยังได้ศึกษาวิชาจากหลวงพ่อหมึก เกจิอาจารย์ เหรียญรุ่นแรกของท่าน สร้างปี 35 โดยมีหลวงพ่อนัส และหลวงปู่บัว ถามโก วัดศรีบูรพาราม หรือวัดเกาะตะเคียน จังหวัดตราด ได้เข้าร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกด้วย ในวัยเยาว์ หลวงพ่อนัสเป็นเด็กเฉลียวฉลาด ซุกซน ท่านจึงไปสนิทสนม คลุกคลีกับฆราวาส ผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้เรืองอาคมหลายท่าน เช่นก๋งนวล ท่านได้สอนวิชา ด้านคงกระพันชาตรี เสกแป้ง เสกสีผึ้ง การบูชาไฟ และการไล่ผี ท่านได้วิชาแพทย์แผนโบราณ จากหมอรอย จังหวัดจันทบุรี และได้วิชาจากก๋งชม เกจิอาจารย์ขลัง จังหวัดตราด แห่งวัดอ่าวใหญ่ ถือเป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ ของจังหวัดตราด ในยุคปัจจุบันนะครับ ที่น่ากราบไหว้ วันนี้พามาชมเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ วันนี้ก็พามาชม หลวงพ่อนัส วัดอ่าวใหญ่ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ